อ๋อ เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อน
อ้าวใส่ได้แล้ว เทหมดเลย
เทหมดเลยนะ
แล้วทำไมไม่คนให้มันแตกอ่ะ
คนๆก่อน
เออ
แล้วค่อยเทค่อยๆเท เทหมดเลย
อยากสนใจ
อันนี้กำลังใจเหรอฮะ กำลังใจเหรอคุณเตะปากแจ๊บๆแล้วดู
สีเขียวสี่คนหมด
รอก่อนลูกรอก่อน
บันไดสีเขียว
ไม่ต้องคน
สีเขียวลูกบันไดสีเขียวหมดเวลา
ครัวจิ๋ว